วัล random มาค่ะ4รางวัล
บังอยู่
random เลยเจ้าหน้าที่ โอเคเดี๋ยวเราทำการ random นะคะ4รางวัลมาค่ะน้องเพลงเชิญค่ะ
จุ
ปรบมือให้บอยปกรณ์ของเราด้วย เอา top spender ไปก่อนเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวคุณไลอ้อนมารอแล้วทีมงานบอกว่าเอา top spender ก่อนเลยนะคะโอเคสำหรับรางวัล top spender ค่ะคือรางวัลที่เราจะให้สิทธิ์สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มียอดช็อปสูงสุดก็คือตั้งแต่วันที่1
มากันสองคนสามคน
ถึง 10 สะสมมาหรือท่านอาจจะไม่ได้มาช็อปวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะรางวัล top spender คนที่มียอดช็อปสูงสุดของเรานะคะในขณะนี้ค่ะต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณนภัสวรรณ
กินได้ไหม อ๋อ
เตชะโสพลมณีค่ะท่านผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 9ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลขอเสียงปรบมือค่ะ
ทำไมอ่ะ อ้าว ไม่ได้ ตบมือตบมือเร็วตบมือเร็ว
เชิญค่ะเป็นผู้ใหญ่ใจดีของทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 9นะคะ และตอนนี้นะคะรายชื่อ top spender อยู่ในมือแล้วค่ะผู้ที่ทำการช็อปสูงสุดในวันนี้
กินอะไรหาแม่แล้วไป เครียด
ยอด
ไปเร็วเร็ว
4,928 บาทได้แก่
เร็วเร็วเร็ว
คุณอ้อยอยู่ไหนคะคุณอ้อย
อ้อยไหนเนี่ยอ้อยไหนคุณอ้อยคุณอ้อย
ยินดีกับคุณอ้อยด้วยค่ะของรางวัลที่ได้นะคะจะเป็น top
อ้อยทำไมโชคดีจังวะ
แล้วก็มีวิตามินค่ะไปบำรุงร่างกายจะได้มีแรงไปเชียร์คุณไลอ้อนเยอะๆนะคะ
อ้อยทำไมโชคดีจังวะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดีย อ้อยทำอะไรมาเนี่ยอ้อย
ยินดีด้วยค่ะแล้วนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิทธิ์ที่ได้รางวัล lucky draw ขึ้นมาถ่ายรูปของคุณไลอันนะคะ
เรียกยังเรียกแพนยังไม่ต้องไปสิ จะกินก็จะกิน ดูอ้อยดูอ้อยดู แม่ช่วยแชร์หน่อยนะคะน้องจะขึ้นแล้วนะคะไม่ถึง5 โมงนะคะอีก4 นาทีนะคะน้องจะขึ้นแล้วนะคะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะและขอเสียงปรบมือนะคะให้คุณนภัสวรรณ
ช่วยกันแชร์ไปนะคะ
เตชะโสพลมณีค่ะท่านผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 9อีกค่ะขอบพระคุณท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวขอรางวัลเคนโจ4รางวัลไหวไหมก่อนรอเดี๋ยววอร์มไว้ก่อนให้คุณไลอันชื่นชมก่อนเนาะ4รางวัลค่ะขอรางวัลที่ทำการลงทะเบียนแล้วก็เป็นสิทธิ์สำรอง random มาค่ะ
โอ้ยคนเยอะมากเลยวันนี้ที่นี่พื้นที่
random มาค่ะหมายเลขที่ได้คือ
ขอบคุณนะคะ อ้อยไม่กินหรอก
ตึ๊ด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 เราขึ้นไปกินข้างบนด้วยกันก็ได้นะ ดูว่า หมายเลข64ค่ะ64เป็นสำรองสิโอเค ตายแล้วดิฉันจะไปเปิดไปหมดโอ้ย คุณนงนาถค่ะ คุณนงนาถติดสำรองได้รางวัลเรีย เชิญค่ะคุณนงนาถอยู่ไหนคะ คุณนงนาถเชิญค่ะรับรางวัลค่ะเรียนเชิญค่ะอยู่ไหนคะ
ขวัญขวัญ
คุณนงนาถ
ทำไมเราเป็นคนเสียงดีเหรอเนี่ย
คุณแม่เชิญ
เราเป็นนักร้องเสียงดีหรือเสียงเพี้ยนเนี่ย
อีกสามรางวัลค่ะ
เอามากรีดเขาจ้างมากรีดนี่เองไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาลงไม่ดี
อีกสามรางวัลค่ะ เชิญค่ะแรนดอมเลยค่ะ หมายเลข2ค่ะคนที่ลงทะเบียนท่านที่2คุณจรุงพรค่ะ
อุ้ยพัดลมกินผมว้าย
ติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านล่างเลยนะคะคุณจรุงพรค่ะ
เฮ้ยเขารู้ชื่อจริงหมดเลย เขารู้ชื่อจริงนะ
หมายเลข54นะคะ ขอเปิดโพยนิดหนึ่ง54ขอใหม่นะคะท่านที่3ค่ะ
น้องจะลุงพรนะคะ
81นะคะได้แก่ คุณกวินาสุขสังค่ะ
ชื่อไม่คุ้นเลย
อยู่ไหมคะ ติดสำรองนะคะ
ไอติมไม่กินไม่หมดหมดเห็นไหม
อยู่ไหมคะ
กินให้หมดเร็วๆเลย
ได้เข้ามาสำรองเนาะ
จะได้ออกมาเต้นจะได้ไม่มีใครเหยียบถ้วย
2 3ใจร้ายมากเลยมา ไม่ดูหรอไม่เจอพี่ละอ้านหรอเดี๋ยวนับเช้าเอาเจอนะ67ค่ะ
พัดลมมันชอบกินผม
คุณนาฏพิสา
หนูไม่ให้พี่ผลถือเลยนะแม่งถือแล้วก็กินผมหนู
ยินดีด้วยค่ะได้รางวัล3รางวัลแล้วรางวัลสุดท้ายค่ะเป็นค่ะเชิญค่ะ
หนูไม่เห็นว่าเขามาหรือเปล่านะคุณเกศใคร
ใช่แม่ลามางานเมื่อกี้
113
แม่ลามานั่งไหนนั่ง
คุณแสนวันค่ะอยู่ไหมคะ คุณแสนวันค่ะคุณแสนวันนับ1นับ2นับ3แรนดอมค่ะขอใหม่ค่ะ อย่าไปไกลมากค่ะ
ทายา
หมายเลข3ค่ะ
ไม่ใช่
คุณประนอมค่ะ
เขามาด้วยกันเขามาด้วยกัน2กับ3
ยินดีด้วยนะคะ 3ท่าน แม่คนที่ได้ top spender เหรอคะคนที่ได้
แม่อ้อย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 
แม่อ้อยแม่อ้อยอยู่นี่จ้ะแม่อ้อยแม่อ้อยเขาเก็บตังค์1,000ค่ะแม่ ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะคะ
แม่อ้อยออกมาถ่ายรูป
ตอนนี้เราแจกครบแล้วนะคะรางวัลนี้เป็นรางวัลออเดิร์ฟเนาะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีรางวัล lucky draw เดี๋ยวเราจบคอนเสิร์ตกันก่อนเนอะเราจะได้ขึ้นมาจับรางวัลนะคะบอกก่อนว่าวันนี้นอกจากเป็น lucky
Gift voucher
รางวัลแล้วมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะคะ
อีกหน้านึงเด็กเปิดอีกหน้าเท่าไหร่
กลับไปนอนต่อที่บ้านนะคะโอเคโอเคเดี๋ยวนะคะขออนุญาต
บุฟเฟ่
ด้านล่าง
บุฟเฟ่อะไรวะ ร้านอะไรอ่ะ
อะไรนะแม่
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนเผื่อปลาไม่ลินไป
ของใหม่ ยังหายใจไม่ทัน
เก็บมาเดี๋ยวจะให้ลูกไปกิน
ยังหายใจไม่ทันยังหายใจไม่ทันนะคะโอเค
โอ้ยพร้อมแล้วเนี่ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
โอ้ มีแฟนคลับด้านบนด้วยเหรอคะโอเค
กินได้ไหม
ร้านอะไรวะไม่เห็นเคยเห็นน่ะ
ด้านล่างอันนี้บัตรแพงสุดเดี๋ยว แม่จะเกาะขอบเวทีขนาดนี้ไม่ได้ค่ะแม่โอเค พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ดังแล้วเหรอ
ได้แรกไหมไป
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงเรียกดังๆคุณไลอันไลอัน ไลอัน ถ้าพร้อมแล้วไปเจอคุณไลอันค่ะ